ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่จะมา ตกแต่ง ภายใน Rooftoptent หรือเต็นท์ติดรถนะครับ ก็คือ ไฟ นะครับ เพื่อให้ความ ส่องสว่าง แบบ ระดับหนึ่ง นะครับ เป็น ไฟสายนะครับตามรูปภาพแบบนี้นะ ได้มาจากร้าน Diy ตาม ห้าง สรรพสินค้าชั้นนำที่มีร้าน Diy หรือ ร้าน Diy ที่ อยู่ตามสถานที่ต่างๆในพื้นที่นั้นๆนะครับ ที่เขามีจำหน่าย เนาะอันนี้เป็น ระบบไฟ ต่อด้วย ยู เอส บี เข้ากับ power bank นะครับ เป็น ความยาวอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ แล้วก็ มีรีโมทให้ นะครับ ปรับ แสงสีได้ สิบหก สีด้วยกัน อยู่ที่ตามใจชอบของ ผู้ใช้งานนั้นๆนะครับ จะเป็นลักษณะของ อันนี้เรา แกะแล้วนะครับ คือให้ร้านเขาแกะ เนื่องจากว่าเรา เราต้องการเช็คว่าระบบไฟมันติดไหมใช้งานได้ไหม ก็เลยให้ร้านเขาเช็คให้นะครับ ก่อนออกจากร้าน นะครับ ก็เป็น ตัวนี้คือรีโมท ตัวนี้คือปรับสี ต่างๆนะครับ สิบหก สี นะครับ แล้วก็สามารถปรับเป็นไฟกระพริบได้นะครับ แล้วก็มีไฟ สีขาว นะครับ ในส่วนของไฟสีขาวปกติ อาจจะไม่ขาว เต็มที่เท่าไหร่นะครับ จะออกกึ่งกึ่ง warm light นิดหนึ่งนะครับ ออกเหลืองๆนะครับ ก็ เป็นลักษณะ เป็นดวงเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นแถบยาว ตามนี้นะครับ สามารถตัดได้แล้วแต่ความสะดวกของเรา นะครับ ต้องการยาวแค่ไหน แต่ว่า ขนาดของมัน ครบเซตนี้ก็ตามนี้เลย คือ สอง เมตรนะครับ ใช้ การต่อด้วย ยู เอส บี นะครับ ก็มีรูปลักษณ์ในการแนะนำการใช้งานอยู่ด้านหลัง นะต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวต่อนะครับ ซึ่ง ดึงออก เนี่ยก็ ดันเข้าไป สุดแค่นี้ก็พอละ ถือว่าติดละ นะ เดี๋ยวเราไปติดตั้ง ใส่ในตัวโครงภายในของ Rooftoptent ของเรา นะครับ เพื่อ เอาไว้เป็นการส่องสว่าง ในตัวเต็นท์ของเราในยามค่ำคืน ก็เดี๋ยวเราก็จะเอา ตัวเนี้ยมาติดตั้ง ใส่กับ ตัว คานโครงของ เต็นท์ติดรถหรือ Rooftoptent นะครับวางไว้นี้โดยใช้ cable tie ในการรัด นะโดยไม่ต้องใช้กาวที่ โดยไม่ต้องไปลอกสายกาว ที่มากับตัว สายไฟตัวนี้ นะปล่อยไว้อย่างนี้เราใช้ cable tie รัดเอาเผื่อเวลาเราอยากรื้ออยากเปลี่ยน จะได้ไม่ต้อง ไปยุ่งกับตัวกาวมันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ ติดไว้แล้ว นะครับ ทั้งสาม ก้านค้ำของตัวเต็นท์ นะครับก็ซ้ายขวาให้เท่าๆกัน นะนี่แล้วก็มาที่ปลาย ไว้ทางฝั่งฝั่งเดียวกันเพื่อง่ายในการ จับปลายเนี่ยเสียบเข้ากับตัว เครื่องบรรจุไฟหรือ power bank นะครับ แค่นั้นเอง โอเค <coughs> หลังจากที่เราได้ติดตั้ง ไฟ ในห้องนอนเราแล้วนะครับก็นี่คือความสว่างของ <coughs> ตัว ระบบไฟ นะซึ่ง มีทั้งหมด <coughs> ก็หลายสีเนาะ นี่ ตามนี้ ก็ทั้งหมดสิบหกสี นี่สีแดง <laughs> นี่ครับ นี่ ออกเขียว นี่ก็เขียว นับตาม รีโมทมัน อันนี้ก็แบบกระพริบ นี่ก็กระพริบ ตัวปุ่มสีขาวนี่ก็คือสีขาวก็คือสี warm เออสี white นี่แต่อาจจะไม่ขาวสดปิ้ง นะครับ อันนี้ก็ สีดำปุ่มนี้ก็ดับ ปิดว่างั้นเถอะอันนี้ก็เปิดด้วยสีแดง เนาะตามนี้นะครับอันนี้ก็ปรับความสว่างมากสว่างน้อย <coughs> รีโมท นะครับต่อ หนึ่งเส้น ขนาดสองเมตร นะครับผมติดด้วยสามเส้น รีโมทก็สามตัวแต่สามารถ ใช้ตัวเดียวควบคุมได้หมดเลยเพราะว่ามันระบบ เดียวกันนะครับ ครับก็ สว่างแบบโรแมนติกอะ ไม่ถึงสว่างมากนะครับ เป็นการ <coughs> เอามาประดับเต็นท์เรานั่นเอง นี่คือระบบไฟที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว